ตัวละครพฤติกรรม วิชาชีพ และเหตุการณ์ต่างๆ ในละครเรื่องนี้ เป็นเรื่องสมมุติที่สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โดยมิได้เจตนาชี้นำหรือส่งเสริมการกระทำใด ๆ ที่เกิดขึ้นในเรื่อง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ตื่นเต้นจังเลย แต่งตัวเสร็จหรือยัง อย่าให้สายนะ รักที่สุดเลยผู้ชายคนนี้ ไม่อ่าน ไม่ตอบ ตื่นเต้นอยู่สิ อย่าลืมแหวนล่ะ ไม่งั้นไม่แลกด้วยนะ
ทันทันฉันบอกเลยว่าทัน
ฉันสวยหรือยัง
สวยดีแก
สวยมาก พวกฉันยินดีด้วยนะแก
มีผัวเป็นตัวเป็นตนสักทีนะ เดี๋ยวฉันช่วยจับชุดให้
เจ้าสาวมาแล้วค่ะ
อาจเป็นฉันเองที่ยังดีไม่พอ อาจเป็นฉันที่ไม่เคยเข้าใจใคร อาจเพราะฉันไม่เคยเป็นคนที่ใช่ ของใครเลย เป็นเพราะฉันเองที่ทำตัวไม่ดี หรือแค่คนโชคไม่ดีเลยต้องเสียใจ กี่ครั้งแล้วที่รักมันทำร้าย จบเหมือนเดิม คนอย่างฉันมีสิทธิ์รักใครบ้างไหม หรือเกิดมาเพื่อเสียใจแค่เท่านั้นแค่อยากรักใครสักครั้งทำไมอยากเหลือเกิน
อืม อืมจะนอน โอ้
ตัวเอง
ย ยังเช้าอยู่เลยอะตัวเอง
ตัวเอง มุก
อะไร อะไรอะคะที่รัก
<laughs> เสียงสองเลยนะ
แล้วตัวเองซื้อมาให้เขาในเนื่องในโอกาสอะไรเล่า เฮ้ยปลุกอะไรแต่เช้าคนจะหลับจะนอน
แต่งงานกันนะ
ฮะ อะไรนะ
อ่ะไม่ได้ยินก็แล้วไปไม่มีอะไรหรอก ได้ยินแล้วทำเป็น
อะไรเล่า พูดอีกทีสิเมื่อกี้ตัวเองพูดว่าอะไร
แต่งงานกันนะ
เอ่อ
เอาจริงๆดินี่ของจริงนะเนี่ยไม่ได้ของเล่น
ถ้าเกิดว่าเขาโอเคอะ
ๆอืม
ตัวเองจะรักเขา แบบวันนี้ไปตลอดหรือเปล่า
อืม เต็มที่ก็สองวัน
เฮ้ย วันไหน
วันแรก จนวันสุดท้าย เอาเอาเอาอีนี่เอาเดี๋ยวขาดมึงเดี๋ยวขาด
เฮ้ยพูดไม่พอเลยมึงอะ
ก็มึงไม่ตอบกูสักทีเนี่ยกูเริ่มรำคาญแล้วนะ
อ่ะอีกคำถามหนึ่ง
อืม
ถ้ามีคนถามเขาว่าเฮ้ยมุกตอนที่คิมขอมึงแต่งงานอะมันพูดว่าอะไรวะ ขอประโยคนึง
อื
คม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 
ม เราจะอยู่ด้วยกัน จนถึงวันพระสวดเลยนะตัวเอง อ่าไม่คมใช่ไหมอ่าขออีกทีหนึ่งถ้างั้น
ต้องแล้ว
เอามือมา
ถึงไม่ได้จดทะเบียนสมรสเลยนะ
อีนี่ลีลา
เอ้า
เดี๋ยวก็โดนอีกดอกหรอก
กลัวปะล่ะ
ว่าไงนะ
ไม่ได้ยินไปละ
เฮ้ยได้ยินดิ
ไม่ได้ยินเมื่อกี้ไม่ได้ยินได้ยินไม่ได้
ได้ยินโอ้ยได้ยินชัดแจ๋วเลยมานี่เลย
หรอแก
มันก็ดูแบบไม่ดูเป็นโทนเดียวกันเนาะ
ไม่รู้อ่ะเออเออ
นี่ไง ก็อาจจะแอบ
เฮ้ยพวกแก
อืม
รู้สึกว่าแบบแอร์มันร้อนไหมอ่ะ แอร์ร้อนปะ แอร์ร้อนปะ
ใช่
ใช่ใช่ไหม
แกจะดีใจด้วยแก เป็นไงล่ะฉันบอกแล้วไม่รอด
ท้องใช่ไหม
เฮ้ยยังยังยังอันนั้นไม้ตายเผื่อโดนทิ้ง
แล้วแล้วที่ไหนเมื่อไหร่
เอออาการนั้นเป็นยังไงเล่าให้หมอฟังสิคะ
เมื่อเช้า
ที่ไหนอะไรยังไง
บนเตียงเลย กูก็แบบ ตื่นมาแล้วก็แบบ แหวน โรแมนติกมาก
อ๋อ เมื่อคืนที่บอกว่าจะไปกินข้าวแล้วก็จะไปส่งสวยต่อใช่ไหม
อย่าเอ็ดไป เราอ่ะเป็นสาวเป็นแซ่แต่เป็นนี่ไง
เราจัดปะ
สองดอก
ที่นี่เขาไม่ทำงานกันหรือไงจ๊ะ
ไปฝน
เรียกคุณไปฝนค่ะ
ให้เกียรติด้วย
จ้า
แล้ววันนี้คุณปลายฝนเนี่ยมีธุระอะไรเหรอคะ
อ๋อ ก็มาหาคิมอะคิมไม่มาทำงานเหรอ
คิมเหรอ
อืม
ไม่มานะ
อ๋อเหรอ
โอ้
ถามเรื่องออนไลน์อะ
มีอะไรพวกเราช่วยไหมล่ะ ฮะ ช่วยอะไรดีออนไลน์อะฮะ ฮะช่วยอะไรเหรอ
จริงไหมเนี่ย
พี่ธาดาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ นี่ถ้ามีสาวๆมองพี่แบบนี้นะรับรองได้เลยว่าพี่ไม่มีทางเดินก้มหน้าแบบแกแน่
ก็ถ้าพี่ไปฟ้องน้องสาวพี่ผมก็ซวยแย่เลยครับแต่ว่าก้มหน้าเมื่อกี้เนี่ยการแสดงครับ
นี่ใช้ความหล่อให้เป็นประโยชน์หน่อย
จะทับลายพี่หรือเปล่า
อืมได้ <laughs> นี่ อย่าไปฟ้องพี่สาวนะ
ก็ถ้าพี่ไม่ฟ้องน้องสาวพี่ ผมก็ไม่บอกหรอกครับ
<laughs>
ขออนุญาตนะคะ คุณธาดาใช่ไหมคะ
ครับ
ดวงดาวค่ะ พิตตี้ออกบูธประจำโรงแรม
อ๋อ ฟรีแลนซ์ประจำนี่เอง
อ๋อจำได้ครับ ถ้าผมจำไม่ได้นี่ พี่ซวยแล้วนะ
อืมต่อหน้าน้องเมียใครจะกล้า มาพบบอสเหรอ
ลูกสาวบอสครับ
อืมโอเค มาคุยงานใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ไปครับ
อ๋อพี่ ฝากสวัสดีพี่วิด้วยนะครับ แล้ววันนี้พี่วิมาทำงานหรือยังครับ
อืมไม่รู้สิ วันนี้ก็ยังไม่เจอเลยอะ พี่ไปก่อนละ
ครับ
ใช่ครับ
อยากได้คิมอ่ะ ถ้าอยากได้มือถือคืนก็ต้องเอาตัวแกมาแลก ผู้ชายกับผู้หญิงอ่ะมันเป็นเพื่อนกันไม่ได้หรอก แต่มันโดะกัน